มันถือว่าเกี่ยวทั้งโลกได้หรอ
ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมญาติธรรมทุกท่านนะครับนะวันนี้ มาวัดผาพยอมได้บ่าวภูไทยบ้านแวงนะครับ มาทำบุญนวกะนะครับวันนี้พระ
แต่ดู เป็นว่าลบ
มา โลมอยู่วัดผาพยอมนะครับ หลายรูปนะครับนี่ญาติธรรมมาหลายครับนี่
เป็นบาท
กำลังบิณฑบาตอยู่ครับเนี่ยนะ
เด้อ ทานบาท บาทครูบาอาจารย์บางองค์เป็นว่านะ อ่าแล้วก็อาหาร ตักเขาไปนี่เด้อ
พระสงฆ์หลายรูปนะครับ
ตักเขาก็ว่าถึงพ่อ
ลงมาจากพุทธครับ พระใหญ่
ถือถูกนะ บิณฑบาตสิ่งใดใดสิ่งนั้นฉันสิ่ง นั้น โดยบิณฑบาตไปแล้วเขาบ่ฉันก็มีเด้อ กินของโต บิณฑบาตเนี่ย จะเป็นตัวเรานี่สามสี่ร้อยองค์ทำบุญมือเดียวผ่านปีเลยนี่
อย่าทำ มาหลายอยู่ครับ
ทำตักบาตรอยู่บ้าน มีบุญ มาทำบุญมือนี้ พระคุณเจ้าออกมาหลายๆองค์ทำบุญมือเดียวผ่านปีเลยทำบุญผ่านปี เกิดบารมีข้ามชาติ ทำบุญข้ามปีบารมีข้ามชาติ บารมีหลาย บำรุงเพียรหลายทำบุญกับท่านหลายทำบุญกับนี้ให้หลาย ทุกย้อนกับท่าน มีหลายย้อนท่าน
ครับ วัดผาพยอมนี่ก็ในเขตบ้านแวงครับบ้านแวงหมู่หกตำบลหนองสูงใต้
มีหลายหลายอย่าง ผิดไปหมด
อำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหารครับ
แต่ทำบุญแล้ว สบาย
เอฟ ซี เลยนี่ เอฟ ซี
เบิ่งเสียหน้าไปเด้อ เด้อ ให้ทำบุญตักบาตร ทั้งหมดเดี๋ยวเดี๋ยวทางครูบาอาจารย์
พาจากรูปที่
อยู่จะได้กับมา
ฮะ
มันต้องดี
สองร้อยบ่ พระสงฆ์สองร้อยรูป
แต่อยู่ในนี้ก็ว่าหลายแบบนี้เด้ อยู่ในดงในป่าเฮาอยู่ว่าหลายปี อยู่เป็นทงบ่หน้าอยู่กับป่ายาง
นี่พระพุทธรูป
ความสงบ
ใหญ่ครับเนี่ย
ภาวนาก็ดีเอาบุญเขาไหว้ ในดงในป่ามาพระป่าเด้ ทำบุญอธิษฐานให้ดี
ธุสาธุ
อธิษฐานบารมีสัจจะบารมีขันติบารมีเด้อบารมีสามสิบ อยู่ในนี้ก็ ทานบารมีก็เป็นเขาได้ทานแล้ว ทานแล้วแล้วอาหารภายนอกอาหารกาย ยังอาหารใจ เนาะอาหารใจคือหยังบ่ท่านได้แล้วไปนั่งทบทวนเบิ่งเออมื้อนี้ เราได้ทำบุญได้ทานแล้วยินดีในผลทานนะ ก็เป็นอาหารทางใจเด้ เออ มีความปีติมีความยินดีใจก็เบิกบานวันนี้เราได้ทำทานแล้ว เป็นทานแห่งบุญเด้ธรรมทาน พระพุทธเจ้าเป็นทานก่อนเด้ เสียสละออกทางจิตใจ ทานแล้วภาวนาเบิ่งนั่งสมาธิเบิ่ง ในทานแล้วเขาขาดหยังขาดศีลรักษาศีลกันเถอะ รักษาศีลศีลนี่คือการเราเป็นของที่ดี ทานก็คือปุ๋ย บำรุง การปฏิบัติคือผลออกดอกออกผล ทำบุญให้ทาน พี่น้องเป็น ปีหนึ่งครั้งหนึ่ง เป็นบุญเมื่อได้ทำบุญแล้ว ยินดีในบุญมีสุขมีความปีติทางใจ มาได้เสียสละมาแล้วอยู่กรุงเทพร้อยคนล้านคนบ่ได้มาใส่บาตรเฮาเด้บ่ได้ทำบุญเฮาเด้ เฮาอยู่หลวงอยู่บ้านนอกคอกนามาได้ทำบุญทุกๆมื้อ ได้ทำบุญให้ทานมีกิจกรรมของการทานผู้ใดไปก็อยู่หม้องนั้นเพื่อแสวงบุญ เจ้าก็ส่ง ครูบาอาจารย์เพิ่นมาแล้วมาเป็น เทศกาลเป็นภาวนา นวกะที่พระบ่ทันได้ฮอดห้าพรรษาบ่ทันได้ห้าพรรษาก็ยังลง ก็ยังเป็นพระใหม่อยู่บ่ทันได้รู้จักถือปานใดบ่ทันได้ บ่บ่ทันรู้จักผิดจักถูกปานใดนะเดี๋ยวก็ได้ยินได้ฟังฟังอบรมแหน่ก็ประดับปัญญาไปนำ ก็ได้ปฏิบัติที่ถูกต้อง ก็ค่อยปรับไป พระใหม่ก็มีกำลังใจบวชบวชมาแล้วก็มีกำลังใจปฏิบัติ คือศึกษาด้วยตนเองนั่นล่ะบ่มีโรงเรียนเด้อยู่นี่มีแต่ปัญญาศึกษาเอาทำเอาเฮ็ดเอา เฮ็ดถือก็ได้เป็นบุญหมด บ่ซึกบ่รู้จักก็ ถามครูบาอาจารย์ผู้ที่เพิ่นก่อน หรือมันมีหนังสือในพระวินัยก็เปิดเบิ่งประดับไปนำประดับความรู้ก็ลงมือปฏิบัติ
ครับสำหรับพระบิณฑบาตนะปีนี้ก็ สองร้อยรูปครับพี่น้องอย่าทำนะครับอยู่วัดผาพยอม พระนวกะนะครับ เหมือนมาศึกษานะครับ มาอยู่บริเวณนี้นะวัด พระเจ้าใหญ่ครับนี่ ครับคลิปนี้ก็ พี่น้องอย่าทำผิดนะคือเจอครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อบ่าวภูไทยบ้านแวงครับ ครับโอเคนี้ก่อนครับ
ครับผมขอโอกาสอนุโมทนาบุญ กับพระครอบ